สวัสดีครับ บ่าวรันนี่ครับผม
สบายดี สาวตาดำจ้า
คลิปนี้ก็มาเจอกันยามแลงที่บ้านสวนครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ มีพี่ FC สนับสนุนเครื่องสูบน้ำบ่าวรันนี่มานะครับ เมื่อวานก็ได้เดินทางเข้าไปซื้อที่โกลบอลเฮาส์สกลนครนะครับ วันนี้เราก็เริ่มสตาร์ทเครื่องตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับ เติมน้ำมันเต็มถัง
โอ้
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วล่ะ เมื่อเช้าก็ทดลอง โอ้โห น้ำไหลแรงมากนะครับ
จ้า
แรงกว่าเครื่องพ่ออีก สลัมแบบนี้เลยนะครับ นี่ เมื่อเช้าก็พากันรดน้ำผักเกือบเสร็จแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้ก็กำลังปล่อยลงบ่อปลานะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงระดับที่เราต้องดับเครื่องแล้วล่ะนะครับ ก็วันนี้ว่าจะตัดหญ้าลงไปให้ต้นกล้าด้วยนะครับ ประมาณ 15 วันแล้วล่ะที่เรายังไม่ได้ตัดหญ้า ไป คลิปนี้ก็จะพาชมกิจกรรมยามแลงที่บ้านสวนนี่แหละครับผม แทนแทนแทน นี่ครับผม สูบน้ำตั้งแต่ 10 โมงเช้า ตอนนี้ก็กำลังจะ 5 โมงเย็นนะครับ รวมเป็น 7 ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อย นี่ 7 ชั่วโมงก็ได้น้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบ่าวรันนี่บ่ได้เร่งเครื่อง แม่น บ่าวรันนี่เปิดเครื่องขึ้นนิดเดียวนะครับ
โอ้
เพราะว่ากลัวน้ำบาดาลไหลมาไม่ทันนะครับ แต่ก็ไหลแรงอยู่เด้อนะครับ ไปดูใกล้ๆ นี่ ปลาคงสนุกน่าดูนะครับ เราก็จะสูบน้ำเข้าบ่อปลาอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ น้ำไหลแรงไฮเดอร์นะครับ พูน เป็นไงเครื่องใหม่
สุดยอดอีหลีเด้อจ้า เบิ่งผู้ ป๊าดโธ่ อันนี้เฮาบ่ได้เร่งแฮงเด้อนี่ น้ำยังไหลทาดๆ จ้า อยากบอกว่าสาวตาดำยังบ่ทันได้เซาดีใจอยู่เด้อ ตั้งแต่ตอนที่บ่าวรันนี่พาเขาไปซื้อเครื่องสูบน้ำใหม่พู้น อุ้ย มื้อเช้านี่ก็พากันตั้งเครื่องก็ตั้งดน อยากบอกว่าได้ของใหม่ บ่าวรันนี่สตาร์ทบ่เป็น
<laughs> เมื่อเช้าก็เราดูน้ำมันเครื่องเนาะ เราซื้อเครื่องมาเขาบ่ได้แถมน้ำมันเครื่องเลยนะครับ เกือบน็อกเนาะ
แม่น
ดีแต่พ่อถามก่อนว่าดูน้ำมันเครื่องหรือยัง บ่าวรันนี่ก็เฮ้ย ลืมดูเลยนะครับ เกือบเนาะ
จ้า
เกือบน็อกนะครับ โอ้ ถือว่ายังมีบุญอยู่นะ
พากันตื่นเต้นคัก ได้อันเครื่องสูบน้ำมาใหม่ เพราะว่าน้ำมันเครื่องบ่เอาใส่จ้ะ มาฮอดอันบ้านสวนปุ๊บ กำลังสิสตาร์ท ผัดเปิดวอกเปิดวาล์วมันก็บ่เป็นอีกละ บัดทีนี้ป๊าด พากันกุมเฮ็ดก็เป็นครึ่งชั่วโมงพุ้นละจ้ะ
บ่าวรันนี่ก็คิดว่าเหมือนซื้อรถมอไซค์ รถมอไซค์ปุ๊บ มันจะมีน้ำมันเครื่องให้ แล้วเขาก็จะเติมน้ำมันให้เต็มถัง อันนี้เมื่อวานก็ ไม่ได้ถามเขาเจ้าเลยเนาะ
จ้า
บอกว่าเอาเครื่องนี้แล้วก็ไปจ่ายตังค์แล้วก็กลับเลยนะครับเมื่อวาน เพราะว่ามีนัดทานข้าวกับปู่ก็รีบกลับบ้านนะครับ
จ้า
โอเค ผ่านไปด้วยดีครับผม
อู้ย สุดยอด สุดยอด
เดี๋ยวรอลุ้นกัน วันนี้เติมน้ำมันเต็มถังประมาณ 100 นะครับ ต้องไปดูว่าน้ำมันจะลดลงเหลือแค่ไหน ถ้าเป็นเครื่องพ่อใน 7 ชั่วโมงเนี่ยน้ำมันหมดเรียบร้อย
โอ้
แม่น อันนี้น่าจะเป็นเครื่องใหม่อยู่นะครับ
จ้า
เออ ประหยัดน้ำมันอยู่เด้อ 100 ได้ 7 ชั่วโมงก็โอเคนะครับ เมื่อเช้าก็ได้เอาไก่ขึ้นมาไว้ที่บ้านสวนเด้อนะครับ ไก่ที่พี่ FC ส่งมาให้เอาไว้ขยายพันธุ์ ตอนนี้ก็มันตุยไปตัวหนึ่งนะครับ
จ้า
วันนี้ก็เลยว่าจะเอาขึ้นมาไว้กับเพื่อนที่บ้านสวน นี่ตอนนี้ยังขังไว้ในคอกอยู่
นี่นี่นี่
บ่แม่นลักไปแล้วบ่
อันนี้ท้าวบุญมีเด้อนี่เด้อ
อ๋อ ท้าวบุญมียังเหลืออยู่นะครับ
จ้า
แต่ว่านางบุญหลายไปเรียบร้อยนะครับ
แม่น
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร นี่ อันนี้ก็จะขังไว้ก่อนสัก 1 คืน 2 คืนเนาะ
จ้า
ประมาณนี้นะครับ ให้คุ้นเคยกับคอกก่อน แล้วค่อยปล่อย
จ้า
นี่
ใหญ่เป็นบ่าวแล้วเด้อนี่ อยากมีผู้สาวแล้วเด้อ เบิ่งเสียงคอเพิ่นจกจกจกแล้ว
<laughs> สงสัยร้องหาแฟนบ่ นี่
สาวตาดำก็คิดฮอดโตแม่อยู่เด้จ้า กลับมาจากฝั่งลาวผัดอยู่นำกันบ่เกินมื้อสองมื้อผัดเฮ็ดคอหล่อมา โอ้ย คิดฮอดแหละบัดนี้ เพราะว่าเฮาเลี้ยงตั้งแต่โตส่ำกำปั้นเด้จ้า
เลี้ยงตั้งแต่ตัวยังเล็กๆนะครับ นี่ แม่น ตอนนี้ตัวบักใหญ่เด้อนี่นะ
นี่
อันนี้เราค่อยปล่อย เอาไว้สัก 2 คืนนะครับ
จ้า
2 คืนค่อยปล่อยเด้อ พู้นมาหากินข้าวแล้วพู้น
ป๊าดโถ เบิ่งผู้บัดซุเพิ่นมาพ้อหน้ากันแซวๆ อยู่ไก่นี่กะ
ตอนนี้ก็ไก่ที่บ้านสวนเรานับไม่ได้เลยนะครับ
<laughs>
มันอยู่แบบว่ากระจัดกระจาย
แม่น
น่าจะประมาณสัก 30 ตัว เพราะว่าวันก่อนวันนี้ก็แจกให้เพื่อนสามตัวบ่
สี่ตัว
สี่ตัวเนาะ
จ้า
สี่ตัวนะครับ นี่มีคนมาขอบ่าวรันนี่ก็แจกเรื่อยๆนะครับ อยากให้เขาเจ้าเอาไปขยายพันธุ์ เพราะว่าเสียงขันม่วนแท้เด้อไก่แจ้ญี่ปุ่นนะครับ
จ้า
นี่ตอนนี้ก็ที่ได้ลูกออกมา ไม่ค่อยมีตัวผู้ มีแต่ตัวเมียนะครับ
มีแต่ไก่แม่
นี่ได้ลูกออกมาก็มีแต่ตัวเมีย
เบิ่งผู้
บ่าวรันนี่อยากได้ตัวผู้สัก 10 ตัวที่บ้านสวน จะได้ยินเสียงขันตลอดนะครับ ส่วนโครงการคอกไก่บ่าวรันนี่ก็ตอนนี้รอให้ดินแน่นก่อนเด้อนะครับ มีโครงการว่าจะขยายเพิ่มอีกอยู่สักเมตรหนึ่ง
โอ้
ว่าจะปลูกต้นกล้วย
จ้า
แม่น บ่าวรันนี่สั่งต้นกล้วยหอมทองไว้กับพี่ในหมู่บ้านนี่แหละ เดี๋ยววันหน้าจะพาไปชมแกทำเป็นสวนเลย
โอ้ จ้า
แม่น ทำขายนะครับ บ่าวรันนี่เห็นเขาเจ้าขายหน่อก็เลยสั่งไว้อยู่นะครับ ว่าจะขยายให้เป็นสองระดับนี่ ขยับออกมานิดนึง ให้มันเท่ากันเลยนี่ จะปลูกต้นกล้วยเป็นแถว น่าจะโอเคนะครับ
พอดีสวยเลยล่ะ
คอกไก่ก็รอสักหน่อยเด้อนะครับ
<laughs>
ตอนนี้กำลังเคลียร์งานเรื่อยๆ บ้านสวนเราก็งานหลายๆ นะครับ เหลือทาสีอีก
น่ะ
เมื่อเช้าก็เผื่อจะสตาร์ทเครื่องได้ก็ 10 โมงเนาะ <laughs> เผื่อจะเสร็จนะครับ วันนี้รดน้ำฝั่งนี้ก็ยังบ่แล้วอยู่เด้อนี่ ไปเดี๋ยวรดน้ำก่อนเนาะ แล้วค่อยตัดหญ้าลงไปให้ต้นกล้านะครับ
ต่อมาเลย ต่อมาเลย ปึ๊บ นี่ น้ำเพิ่นก็ต่อข้ามสระปลามาเลยเด้อจ้า
รดน้ำผักก็สบายทีนี้ เพราะว่าเมื่อวานบ่าวรันนี่ซื้อสายยางมาด้วยนะครับ มาดู มาดูว่าน้ำแรงแค่ไหน ต่อไปนี้ก็ไม่ได้เห็นหิ้วคุถังแล้วเด้อนะครับ
โอ้
นี่
คือคักแท้ล่ะ
น้ำไหลแรงมาก
ป๊าดโถ น้ำแฮงแท้เด้อ ใส่สายยางตัวนี้เด้อ
ตื่นเช้ามาก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็แบบนี้เลยนะครับ
จ้ะ
นี่ อุดมสมบูรณ์แล้วเด้อบัดนี้ นี่ลากไปเลยนะครับ
สะดวกสบายคักปานหยังเด้จ้า บ้านมีน้ำนี่ อยากบอกว่าสบายสุด คันขาดน้ำนี่คือขาดอีหยังไปสักอย่างนี่ล่ะจ้ะ
นี่ฝั่งนี้ก็บ่ได้หิ้วเด้อนะครับ
โพูน ลากสายยางไปเลย ฝั่งนี้ก็ได้ นี่ สายยางเพิ่นซื้อมาเมื่อวานนี่ 30 เมตร
นี่แหละปัจจัยสำคัญของบ้านสวนก็คือเราต้องมีน้ำนะครับ คือต้นไม้เนี่ยเราต้องปลูกประมาณช่วงหน้าแล้ง
จ้ะ
แม่น มันจะเจริญเติบโตดีกว่าหน้าฝนนะครับ ถ้าเราไปปลูกหน้าฝนเนี่ยดินมันเย็น รากมันจะไม่เดิน
โอ้
ต้นไม้ก็จะไม่โต
จ้ะ
ถ้าใครจะปลูกต้นไม้ต้องปลูกช่วงนี้นะครับ
จ้ะ
สบาย ชุ่มฉ่ำทีนี้ ก่อนหน้านั้นก็หิ้วมาอย่างละครึ่งคุถังนะครับ พรุ่งนี้ว่าจะชวนทำคอกอยู่ คอกต้นผักหวาน
จ้ะ
บ่ไหวเด้อนี่ ไก่มาเขี่ยทุกวันนะครับ
ไก่ก็มักมักจ้ะ เฮาหดน้ำแล้วก็เอาเฟืองอันกบไว้ ผัดมันมีโตปวกน้อยๆ แล้วไก่ก็มาเขี่ยกินละบาดทีนี้
พรุ่งนี้มีโครงการทำคอกต้นผักหวานเด้อมื้ออื่น นี่ผักหวานต้นนี้นี่ แตกยอดแล้วครับผม
น่าน เริ่มใหญ่แล้ว
บ่าวรันนี่ไปทราบข้อมูลมาว่าเราปลูกต้นผักหวานที่เป็นเมล็ดเนี่ย 1 ปี 2 ปี มันจะช้านะครับ แต่ว่าปีที่ 3 ปีที่ 4 มันจะเร็ว
จ้ะ
แม่น อันนี้ลุงดุยพูดให้ฟัง
น่าน
ลุงดุยเคยปลูกนะครับ
สิบ่ได้ไปซื้อต้นมาอันน้อยมันมาปลูกเพิ่มซะบ่ล่ะ
วันนี้ก็คิดอยู่นะครับ
<laughs>
ว่าจะมาเพิ่มสักสี่ห้าต้น เอาสลับกันไปเลย แม่น บางต้นก็ไม่โตนะครับ นี่ อันนี้โต แต่ว่าต้นนั้นนะ ต้นนี้น้อยเนี่ย
จ้ะ
โตเป็นบางต้นนะครับ ถ้าปลูก 10 ต้นก็จะได้อยู่ประมาณสักหกเจ็ด
โอ้
หรือว่าห้าประมาณนี้นะครับ นี่ต้นนี้บ่ขึ้นเลยนี่
น่ะ
ต้นนี้ขึ้นนิดนึงนะครับ มีอยู่ประมาณสองยอด น้ำไม่ถึงหรือว่ายังไง บ่าวรันนี่ก็บ่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเราก็เพิ่งจะมีระบบน้ำ ก่อนหน้านั้นก็ระบบหิ้ว <laughs> ระบบหิ้วเหนื่อยก็รดน้ำนิดนึง
จ้ะ
ส่วนผักหวานที่ซื้อมาก่อนหน้านั้นก็ยังบ่ได้ที่ปลูกอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์งานเรื่อยๆ โอ้ แรงขนาด นี่ สบายทีนี้ ไป เสร็จภารกิจครับผม ดับเครื่องทีนี้ พรุ่งนี้ว่าจะลองสูบบ่อนี้ดู ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตั้งแต่ให้เขาเจ้ามาเจาะน้ำให้กับเพิ่งสูบครั้งแรก
จ้ะ
แต่ว่าน้ำไม่แรง สู้บ่อด้านบนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทดลองอยู่ แต่ว่าโยกก็แรงอยู่เด้อนะครับ นี่ บ่แม่นได้ใหม่ลืมเก่าเด้อ
<laughs>
อันนี้นะ บ่าวรันนี่ไว้โยกน้ำให้ไก่อยู่นะครับ
จ้ะ
ไหลแรงคือกันนะครับ ไปดับเครื่อง
โอ้ ป๊าดโต้ พักเครื่อง พักเครื่องจ้า เบิ่งพุ้น หลังคาเพิ่นกะคักอีหลีเด้จ้า โอ้โห สุดยอด
อันนี้แบบฉุกเฉินไปก่อน
<laughs> นี่
จิ๊บ
ปึ๊บ โอ้
มาลุ้นน้ำมันกัน เติมไป 100 บาทนะครับ เครื่องใหม่จะกินน้ำมันเยอะแค่ไหน
จ้า อ้าว เปิดเบิ่งเลย
หึ คือหมดแล้วเหรอ
ฮะ
โอ้ เหลือประมาณหนึ่งข้อมือนี่แหละ
จ้า
โอเค โอเค ได้เกินเครื่องของพ่ออยู่ประมาณสักชั่วโมงครึ่ง
จ้า
แม่น ถ้าของพ่อนี้น่าจะหมดแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวประมาณอีกนี่แหละ ประมาณข้อมือหนึ่ง
สุดยอด สุดยอดอยู่จ้า
ได้การนะครับ <laughs> ถือว่าประหยัดน้ำมันอยู่
จ้า
ตั้งแต่ 10 โมง ตอนนี้ก็บ่แม่น 5 โมงครึ่งแล้วบ่
บ่แม่น 6 โมงแล้วบ่ ตะเว็นอวยแล้ว
ได้หลายชั่วโมงอยู่เด้อนะครับ วันนี้ก็มีโครงการที่จะทำหลังคาอยู่ ก็ว่าจะตั้งเสาขึ้นมาแล้วก็เอาสแลนมุงเนาะ
จ้า
แก้ขัดไปก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่มีโครงการที่จะปลูกผักนะครับ ตอนนี้ดินยังบ่แน่น ก็เลยยังไม่กล้าปลูกนะครับ เดี๋ยวรอให้ฝนตกสักหนึ่งรอบก่อน เดี๋ยวเราค่อยเริ่มปลูกนะครับ
จ้า
เดี๋ยวให้ดินมันเซ็ตตัวก่อน ตอนนี้ถ้าดินยังไม่เซ็ตตัวแล้วปลูกปุ๊บ มันก็จะมีจุดต่ำจุดสูง แล้วมันก็จะเคลียร์ยากนะครับ
จ้า
ต้องให้โดนน้ำฝนก่อน สักสองฝนนะครับ
โอ้
เราก็จะทำซุ้มบวบ ซุ้มหมากน้ำเต้า
พูน
หลายโครงการอยู่นะครับ
โอ้ย
แล้วก็พริกก็จะย้ายจากขอบสระขึ้นมาคันนาทีนี้
จ้า
แม่น ให้อยู่ห่างจากไก่ เพราะว่าตรงนั้นมันสุกปุ๊บ ไก่จิกกินปั๊บ มื้ออื่นเนาะ ค่อยทำเนาะ
จ้า
เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะสูบน้ำอยู่บ่มื้ออื่น เอาค่อยว่ากันเนาะ
จ้า
โอเค ตอนเย็นนอนไหน
มื้อแลงนอนบ้านสวน
โอ้ นอนบ้านสวนอ่ะ ไม่ต้องเก็บเครื่อง
<laughs>
ไปนี่ละ
ปะอยู่นี่ล่ะ เพราะว่าเฮาขึ้นมานอนเฝ้าอยู่จ้า คันเฮาบ่นอนเฝ้านี่ ต้องได้เก็บเมี้ยนเด้
ตอนนี้ห้องเก็บของก็ยังบ่แล้ว เหลืออีกฝั่งหนึ่ง <laughs> เอามื้ออื่นค่อยว่ากัน มื้ออื่นคือหลายเวียกขนาด
<laughs>
ทั้งจะทำสแลนมุงตัวนี้ ทั้งจะทำคอกผักหวาน
ค่อยๆ เฮ็ดไปนี่ล่ะ
วันหนึ่งก็เร็วๆ นะครับ โอเค วันนี้ละ
ไปหาตัดหญ้าไปให้แม่ต้นกล้าก่อนจ้า เพราะว่าอีกบ่โดนเพิ่นจะคลอดลูกแล้วเด้อ แม่ต้นกล้ากับต้นกล้ากับพุ้นละจ้ะ อยู่นาปู่พุ้นละ เอาไปผูกไว้อยู่พุ้น พุ้นพุ้น ทางนั้นแล้วเวียกหนึ่ง แล่นตำเวียกหนึ่ง ฟ้าวไปหาผ้าไปพันเอากกหญ้าละพุ้น ตัดเอาเลย ตัดเอาเลย นี่ หญ้าก็สวยสวยจ้ะ เขียวอุ่มทุ่มคักปานหยัง
อันนี้เลือกเอาลำใหญ่ก่อน โอเค ไปละ
นี่ กอนี่ก็ได้ กอนี่ถืกไก่ทำลาย <laughs> ไก่ก็มักแท้เด้อหญ้านี่นะ
อันนี้นะเพิ่นโดนน้ำยาฮอร์โมนเลยดิ เวลาพ่นต้นไม้ผัดมันโดนนี้
จ้ะ
เขียวงามเลยครับ
<laughs>
นี่
เพิ่นมักแท้เด้อ ในแจอันบ้านเฮาฝั่งนี้แฮ่งมีแต่ต้นใหญ่ๆ เด้อจ้า หญ้านะ เบิ่งพู้น ลำเพิ่นน่ะ จนส่ำลำอ้อยพู้นล่ะจ้ะ ใหญ่งามเขียวคักคือหยังนี่
ไป เดี๋ยวเอาหน้าบ้านมานี่
ตัดเลย ตัดเลย อย่าตัดหมดเด้อ ในถนนนี่เด้อ นี่ เพราะว่าสาวตาดำจ่งไว้แยงเด้ ในถนนทางเข้าบ้านนี่ แนมเข้ามาก็จะเขียวคักปานหยังล่ะจ้ะ จ่งไว้หลายก็บ่ได้ เดี๋ยวขับมอไซค์เข้ามามันสิถั่งหน่วยตา
อันนี้ทางเราแคบๆ นะครับ มุมนี้ ทางนั้นผัดกว้างอยู่
จ้ะ
ตรงนี้น่ะแคบ อยากขยายอยู่มุมนี้
<laughs> เอาอีกแล้ว อยากขยายอีกแล้ว คำว่าอยากของเพิ่นนี่บ่เกิน 2-3 มื้อเห็นผลโลด สาวตาดำโลดอุกใจโลด คำว่าอยากนี่ <laughs> จักหน่อยสิก็สิขอขยายอีกแล้วนี่ แม่นอีหลีโลดล่ะ พู้น ตัดเลย ตัดเลย
อันนี้เอาลำใหญ่มัน
จ้ะ ตอนนี้พอแล้วเด้อจ้า
พอแล้ว วัวสองตัว
จ้า
เอาวันละเล็กวันละน้อยนะครับ
มัดเลย มัดแน่นๆ เด้อ ขับมอไซค์ไปภาษีไหลลงหลุดๆ นำกลางถนนบ่ได้เด้ หญ้าอันนี้หั่น หาให้งัวกินยากยากเด้จ้ะ
บ่าวรันนี่อยากปลูกให้มันสุดพู้น ตั้งแต่ถนนทางเข้ามาพู้น
จ้ะ
ปีที่แล้วผัดพ่อเอามาเนาะ
จ้ะ
พ่อเอามาถุงหิ้วหนึ่งนะครับ เราก็ได้ปักแค่จุดนี้ไปจุดนั้นหมดแล้วนะครับ ส่วนกอนั้นเอาไว้ขยายพันธุ์อยู่ ฝนตกก่อนแล้วค่อยขยายนะครับ
จ้ะ อันนี้ปลูกบ่ยาก เอาไปเหน็บๆ แถวแจคันนานี่ขึ้นค่ะ คือหยังนี่ นี่ แต่ว่าบางบ่อนนี่เขาเจ้าปลูกขายเด้ เขาเจ้าตัดเป็นลำคืออ้อยนี่ล่ะจ้ะ เขาเจ้าอันเฮ็ดเป็นถุงขาย เขาเจ้าเอาหมักปลูกไปอันให้งัวโคขุนกิน เพราะมันเป็นหญ้าหวาน
ไป พอแล้ว
ไป บัดนี้สิได้กลับลงไปนาปู่เด้อจ้า ขนเอาหญ้าไปให้งัวจ้ะ นี่ ได้รถเข็นหนึ่ง อู้ บ่ได้น้อยๆ ได้หันตั้งหลาย หิบมา หิบมา ตะเวนตกดินแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไป
ปู่นอนหรือยัง
ยังบ่ได้ขึ้นนอนอยู่
ป้า ยังนอนชมวิวอยู่บ่
บ่หนาวบ่ มื้อนี้คือนานขึ้นนอนแท้ล่ะเหรอ ฮะ
บ่ค่อยหนาว
โอ้ บ่หนาวว่ะ
บ่หนาวบ่
บ่หนาว
มืดละเด้อ
ฮะ
มืดละได้นี่
มืดแล้ว
กินแล้วบ่ข้าวแลง
กินแล้วได้
กินเรียบร้อย
พู้น
ได้หยังกิน
โอ้ ปลา
ปิ้งปลา โอ้ ยังบ่หมดอยู่บ่ ปลาสูบหนองตั้งแต่ 2 วันก่อนนะครับ
จ้ะ
เป็นไง ไฟออกหรือยัง
ฮะ ออกอยู่ตัว
ออกอยู่เนาะ โอเค
ไฟติดอยู่
<laughs>
ป้าโธ่ ก็เดี๋ยวว่าเพิ่นสิขึ้นนอนแล้ว เอาไปเอามาผัดยังบ่ทันขึ้นนอนอยู่ มืดแล้วเด้อนี่หั้นเด้อ สาวตาดำเลยย้านเพิ่นบ่เห็นทางขึ้น ไปขึ้นหาอยู่หานอนไว้ ตะเวนตกดินแล้วเด้อ
เออ
ค่ำละเด้อนี่นะ
<laughs>
เมื่อวานกับลุงมาเล่นด้วย บอกมานอนด้วยสองคนนะครับ
จ้ะ
เออ ดูเปลนี่ โอ้โห
กินหยังข้าวแลงมาเลย
ยังบ่มีเลย
เออ
ข้าวแลงกับไข่เจียว
กินหยังข้าวแลงเพิ่นว่า ถามหลาน ไป เอาหญ้าให้งัวก่อน เบิ่งพู้นต้นกล้าสิหลับปะแล้วหั่น
มาให้วัวปู่กินน้ำ วัวปู่ก็เหลือสองตัว
<laughs> ยื่นให้เพิ่นกินเลย พู้น พู้น อันนี้บ่เคยได้กินหญ้าสีเขียวนี่เด้อ เพราะว่าบ่มีผู้ใดปลูกที่พ่อวอนี่
อันนี้หากินยากนะครับ
จ้า
หายากจริงๆ เพราะว่าปลูกช่วงหน้าแล้งเนี่ยต้องมีน้ำรด อันนี้ก็บ่อยรดน้ำเนาะ
จ้า
ตรงหน้าเถียงนาบ่อยรดนะครับ อ้าว แบ่งกัน
โอ้ งัวน้อย
ให้ชิม ให้ชิม
งัวน้อยตัวนี้ก็ตาจ้องอยู่ นี่ แซ่บแล้วนี่ โพู้น กินเลย กินแล้วนอนเด้อ ไป ส่วนตัวนี้ไปให้ต้นกล้ากับแม่เพิ่นจ้า แม่เพิ่นต้องได้บำรุงหลายๆ เด้ อีกบ่กี่มื้อสิคลอดน้องออกมาเด้ เบิ่งพู้น ท้องเบ่งอันลั่นอันลั่นอยู่
พ่อบอกว่าจะได้ลูกช่วงปีใหม่ ตอนนี้ก็จะเดือนกุมภาแล้ว
<laughs>
ยังบ่ได้ลูกอยู่ สงสัยนับวันผิด
จ้า
นี่ อ้วนๆ นะครับ
อ้วนแท้เด้อ อ้าว อีกบ่ดนดอก แนมเบิ่งท้องก็เริ่มโยบแล้ว อย่าบอกได้ ได้ลูกช่วงหนาวนี่บ่มีผู้ใดมาเฝ้าได้
ได้ลูกกลางคืนอีกแล้วกันเลย บ่ได้กินน้องวัวนะครับ
จ้า
ให้ปู่เฝ้าให้ ปู่จะตื่นหรือเปล่า
พู้น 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 ตาปักแล้วพู้น
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ระวังต้นกล้าซนเด้อ อย่าเข้าไปใกล้เด้อ ต้นกล้ากับความดื้อ กับผู้เจ้านะอยากตำก้นโลด <laughs> ก้องก้นบ่ได้ ให้เลย โพู้น พากันกินแล้วพู้น แซ่บอยู่บ่ หืม แซ่บอยู่บ่ ต้นกล้าอ้วนอ้วนเดี๋ยวนี้นะ เบิ่งผู้ โตกะสูงๆ ซะ บ่แม่นสิเตี้ยๆ น้อยๆ เด้ โตบักใหญ่ นี่ อันนี้คือแม่พันธุ์ของเพิ่น แม่กะโตสวยๆ จ้ะ ตาละออนซอนคัก ตึ๊บ ได้ลูกปีนี้ขอให้เป็นโตแม่ไคแน่ พอได้แนวจ้ะ คันเป็นโตเถิกนี่บ่ได้แนวเด้อ สุกก่อนเขาแล้วบ่
โอเค ออกอยู่ นึกว่าพังแล้ว
ดอกลุ่มบ่มีไฟบ่
ดอกใต้บ่ บ่มี
อ๋อ
อ๋อ อันนั้นออกอัตโนมัติด้านล่างนะ
โอ้
อันนี้ก็ออกอยู่ แต่ว่าปู่บ่ค่อยเปิดนี่
จ้า
มีหลายหลอดอยู่นะครับ ชึบ
ไปไป ขึ้นนอน หลานสิกลับแล้วได้บัดทีนี้ได้
เออ
<laughs> โอ้ย ให้ขึ้นนอนก็บ่ขึ้น ว่าถ่าซุเมือจั่งสิขึ้น โอ้ย ความละคัก <laughs> ถ่าส่งหลานซะก่อน ไป ขึ้นนอน
ค่ำแล้วก็นอน
<laughs>
โอ้ ของฝากยังบ่หมดบ่
ยัง
อ๋อ ใกล้จะหมดแล้ว ค่อยมาฝากอีก ไป ปิดไฟเลย
ของลูกเหนี่ยว
บ่
<laughs> บ้านเนี่ยจะของนี่บ่ลงจ้าง
อันนี้ก็ยังมีหลายท่านสอบถามมาว่า ทำไมไม่มีคนมาอยู่กับปู่เลยนะครับ บางวันก็พี่ชายบรินี่มานอนด้วย บางทีก็หลานชายแม่ บางทีก็ลุงโอบ
จ้ะ
คือสับเปลี่ยนกันมานอนนะครับ พี่ชายก็จะมานอนแล้วก็จะหาอยู่หากินแถวนี้ละ แล้วก็หลานแม่กับมาหาอยู่หากิน บางทีก็มานอนอยู่นี่นะครับ
จ้ะ
บ่ได้เหงาเด้อปู่นะ มีคนมานอนด้วยเกือบทุกวันนะครับ
จ้ะ
นี่ บางวันก็นอนคนเดียว แต่บ่าวรันนี่บ่ได้มานอนด้วยเด้อ เพราะว่าเถียงนาใกล้ๆ กันนะครับ
จ้ะ
คือเขาก็มา
บ่ได้เหงาเด้อเถียงปู่นะครับ ตอนกลางวันก็มีญาติๆ มานอนเล่นนี่ ดูจากเปลด้านล่างนะครับ
จ้ะ
เราแค่มาไม่ถูกช่วงที่คนเยอะเฉยๆ
เด้อ บางใดผิดกับลูกกับเมียแล้วมานอนแต่พี้
บ่ คนไหนผิดกันกับเมียกับมานอนอยู่นี่เพิ่นว่า
โอ้ย
เมื่อวานกับสองคน
<laughs>
ผิดใจกับเมียแล้วกับมานอนกับปู่
จ้ะ
เออ
คักแท้เด้อ
ไปนอนบัดนี้
ไปเข้านอนไป กางในมุ้งค่ะ
มุ้งก็ยังบ่ได้กางอยู่ ไป กางมุ้งเรียบร้อย แล้วปิดเอาเด้อไฟเด้อ ไป กลับบ้านเรา ค่ำแล้ว
ไปเข้านอน กลับแล้วเด้อ มื้อหน้าเจอกันใหม่ มื้อหากินข้าวอาบน้ำก่อน
บรรยากาศดีเด้อเถียงปู่นะครับ นี่ โล่งมาก บรรยากาศดีคัก ไป บ่เห็นทางกลับแล้วนะครับ มืดแล้ว
ไป ตุ้มตุ้ย โอนโอน
ไป อึบ
ชึบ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  อ่ะ ชึบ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  อยู่นำไอ้มี่บ่ นำไอ้มี่บ่ ป้าเก่งอีหลีนี่ ป้าเก่งอีหลี อยู่นำไอ้มี่บ่นี่ หึ หึ มาเร็ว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 
วันนี้เฮ็ดเวียกจนมืดค่ำครับผม มืดพอดีวันนี้ ชึบ ทำอะไรกินดีเราวันนี้
มื้อนี้บ่ฮู้ว่าจะกินอีหยังดีเด้อ
โอ้ บ่าวรันนี่มีข้อเสนอ
อะไรเนาะ
ไผบอกกินก๋วยเตี๋ยว
อู้
ก๋วยเตี๋ยวน่าจะไม่ปิดนะครับ ก๋วยเตี๋ยวสาขาเต่างอยปิด 2 ทุ่ม
จ้า
ไป วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ก็แล้วกันครับผม วันนี้ขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวเด้อยามแลง
จ้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สบายดีจ้า สบายดีก่อน สบายดีครับ สบายดีครับ
โอ้ คิดฮอดกันแท้เนาะ
<laughs> เพิ่น เพิ่น อยู่นำไอ้มี่อันนี้ มองแมงขี้ดื้อ บ๊ายบาย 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 ใส่ไอ้มี่เด้ มี่ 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 ใส่มาหาน้องเร็ว มามิ้นมาเร็ว